สวัสดีครับผมเพชรนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาทนะครับผมพาชมที่ดินโฉนด แปลงใหญ่อีกแปลงหนึ่งนะครับแปลงห้าสิบห้าไร่ราคาไม่แรงนะครับ นะครับเป็นโฉนดคุดแดงนะครับทางเข้าสาธารณะ ทางดินลูกรังอัดแน่นนะครับ มาชนที่ดินเลยตามที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับทางดีมากรถเก๋งรถกระบะวิ่งเข้าได้หมดนะครับ เป็นทางลูกรังมาสุดตรงนี้นะครับมาชนคลองที่ดินเนี่ยจะมี ลำคลองเนี่ยด้านเนี้ยฝั่งทิศเหนือเนี่ยตลอดแนวเลยนะครับที่ติดที่ดินแล้วมาชนแยกตัวทีนะครับด้านขวาเป็นทางสาธารณะนะครับ ด้านซ้ายเป็นทางสาธารณะเลียบคลองนะครับ ข้ามคลองไป ก็จะเป็นที่ดินห้าสิบห้าไร่โฉนดคุดแดงนะครับ มันจะมีทางข้ามคลองไปทางด้านโน้นนะครับมันมีทางข้ามอยู่แล้วเขาก็มีเจาะบ่อบาดาลไว้เพิ่งเจาะไปใหม่ๆเลยหมดไปแสนกว่าบาทนะครับตรงนั้นนะครับ น้ำบาดาลเนี่ยได้เฉลี่ยคิว นาทีละ แปดถึงเก้า คิวนะครับ ที่ดินแปลงนี้จัดว่าเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับไม่ได้ปลูกเพาะปลูกอะไรไว้ นะครับโล่งนะครับมีแต่หญ้าขึ้นตอนนี้นะครับแล้วก็ทางเข้าออกสะดวกตามนี้นะครับ จากจุดหน้าที่ดินตรงนี้เนี่ยไปถึงหมู่บ้านอ่ะประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับแล้วก็ออกถนนลาดยางไปเลยถนนดำนะครับถนนดีนะครับวิ่งเข้าออกสะดวกนะครับ แนวคลองตรงนี้เป็นทางสาธารณะนะครับ อันนี้คือลำคลองที่ผมถ่ายให้ดูนะครับมีน้ำมีน้ำ ปานกลางนะครับไม่ไม่ถึงกับแห้งนะครับ ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งที่ราคาไม่แรงนะครับโฉนดคุดแดงห้าสิบห้าไร่นะครับเดี๋ยวผมจะไปยืนด้านในถ่ายดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีจุดอ้างอิงอะไรมากมันเป็นที่โล่งนะครับอาจจะมองยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูภาพมุมสูงกันอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ ครับตอนนี้ผมเดินเข้ามาในที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ เป็นที่ดินว่างเปล่านะครับไม่ได้ปลูกอะไรมาหลายปีนะครับเป็นทุ่งหญ้ากว้าง ห้าสิบห้าไร่เป็นที่โฉนดนะครับ จากทางเข้ามาเนี่ยตรงที่ผม จอดรถนะครับที่เดินเข้ามาเมื่อกี้นะครับจากทางลูกรังอัดแน่นเนี่ย เดินเข้ามาก็ด้านฝั่งทางด้าน ทางด้านทิศเหนือเนี่ยติดคลองสาธารณะตลอดแนว นะครับอันนี้เป็นคลองสาธารณะนะครับ ตรงนี้ น้ำก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับน้ำยังไหลอยู่นะครับที่ดินก็คือแนวโล่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับไปแนวตามพุ่มไม้ ไปทางโน้นนะครับจริงๆถ้าดูภาพมุมสูงก็จะชัดเจนหน่อยนะครับที่ดินแปลงนี้เพิ่งเจาะบ่อบาดาลไปนะครับบ่อบาดาลนี้ลึกมากนะครับได้ น้ำ นาทีละประมาณเก้าคิวนะครับ ท่อใหญ่มากนะครับ ก็ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินราคาถูกนะครับโฉนดคุดแดงนะครับ เพื่อที่จะมาทำสวนป่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่น่าสนใจแปลงหนึ่งเพราะราคาไม่แพงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ห่างจากถนนดำถนนลาดยางเนี่ยประมาณ ไม่เกินหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ ทางเข้าเป็นทางลูกรังบดอัดแน่นนะครับวิ่งรถวิ่งเข้าออกสะดวกรถเก๋งรถกระบะอะไรวิ่งเข้าออกสะดวกนะครับ ก็ เป็นที่โล่งๆนะครับตามรูปนี้เลยนะครับห้าสิบห้าไร่โฉนดคุดแดงนะครับ ท่านใดสนใจก็ โทรมานัดดูที่ดินตามเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ด้านล่าง นะครับ ก็เป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมภาพมุมสูงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ